วิธีการเปลี่ยนซีลล้อรถตัดหญ้านะครับ ให้เรา ดีดแม่แรงดีดล้อหน้าให้ลอยทั้งสองข้าง แม่แรงลอยทั้งสองข้าง มา จุดที่สองเราต้องถ่ายน้ำมัน ที่อยู่กับเฟืองล้อหน้าออกก่อนนะครับน้ำมันไฮดรอลิก จุดถ่ายจะอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นจุดถ่ายน้ำมันไฮดรอลิก เราถ่ายน้ำมันออก ทั้งสองล้อนะครับซ้ายขวา พอเราถ่ายน้ำมันออกแล้ว เราจะทำการถอดล้อ ถอดล้อหน้า จะถอดตัวในสี่ตัวนะครับหนึ่งสอง สาม สี่ ถอดล้อน็อตสี่ตัว ต่อไปก็ถอดข้อเหวี่ยง ตัวนี้จะเป็นข้อเหวี่ยงตัวยาวนะครับ ให้เราถอดหนึ่งสอง แล้วก็สามด้านใน ตรงนี้ สาม พอเราถอดข้อเหวี่ยงตัวเนี้ยมันจะสัมพันธ์ ล้อซ้ายขวาให้เราคลายแล้วเราหมุนแกนกลางนะครับ เพื่อให้มันหลุดล้อออกทั้งสองฝั่งให้มันหลุดออกทีละข้าง จะจากกัน ต่อไป เราก็จะเห็นตัวยึดดุมด้านใน มันจะมีน็อตอยู่ด้านในถ้าเราเปิดล้อมาแล้วเราถึงจะมองเห็นเห็นน็อต ถ้าล้อทั้งสองข้างออกแล้วมันจะมี ตัวจับล้อ ตัวเสื้อเสื้อไฮดรอลิกนะครับเราต้องถอดตัวนั้นออกมาแล้วเราจะมองเห็นกิ๊บถอดซีลเลยครับ